ห้า อันดับที่ลูกค้าชื่นชอบในร้านเด็ดชลบุรีที่สั่งกับ PokPok มากที่สุดครับ ร้านแรกเลย ไก่ย่างกะทิเกาะลอย ร้านที่ผมเนี่ยคิดไม่ถึงนะว่าลูกค้า PokPok เราเนี่ยจะสั่งเยอะขนาดนี้ รอบแรกเนี่ยรวมกว่า เจ็ดร้อย ไม้ได้เลย ซึ่งส่วนตัวแอดไปชิมมาแล้ว อยากให้มาขายที่กรุงเทพมากๆครับ จะซื้อกินทุกวันเลย ร้านที่สองครับ ป้ามนศรีราชา เปิดมานานตั้งแต่รุ่นแม่ครับ จุดเด่นที่ทำให้ลูกค้า PokPok ชื่นชอบสั่งมากๆเนี่ยคือร้านใช้ของสดทุกวัน อาจจะเป็นเพราะว่าร้านติดกับทะเลด้วยนะครับ แล้วปริมาณแต่ละกล่องที่เขาให้ลองดูสิครับว่าได้เยอะขนาดไหน คิวแต่ละรอบเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ชุดเลยนะ ร้านที่สามครับข้าวหลามแม่เผื่อ นึกถึงบางแสนชลบุรีเนี่ยก็ต้องมีข้าวหลามติดมาด้วยแน่นอนครับ ซึ่งร้านเนี้ยลูกค้า PokPok ของเราชอบสั่งไปฝากญาติผู้ใหญ่นะครับ แล้วยอดสั่งได้เยอะตลอดเลย ส่วนตัวแอดชอบร้านเนี้ยเพราะว่าเขาทำข้าวหลามได้หอม ไม่เหนียวเกินไปไม่แฉะเกินไปเคี้ยวเพลินกำลังพอดี ร้านที่สี่ครับหอยจ้อแม่วนา บอกเลยนะว่ารอบไหนเปิด pre-order บางแสนแล้วไม่มีร้านเนี้ยลูกค้าทวงนะฮะต้องเปิดนะครับผมเพราะลูกค้าจะสั่ง แล้ว PokPok อย่างเส้นเอกชัยครับลองเปิด pre-order บางแสนได้ยอดร้านอื่นน้อยมากๆครับแต่รอดมาได้เพราะเปิดหิ้วร้านแม่วนานี่แหละครับผมร้านที่ห้าครับทอฟฟี่เค้กเป็นร้านที่แอดนึกไม่ถึงเลยนะว่าจะขายดี เพราะว่าในหัวเนี่ยคือมาบางแสนก็ต้องหิ้วอาหารทะเลใช่ไหมใครเขาจะสั่งขนมกัน แต่ partner ก็บอกนะครับว่าถ้ามาบางแสนแล้วไม่ได้สั่งร้านเนี้ยพลาดมากๆเลย ซึ่งแอดเนี่ยอ่ะก็ลองชิมดู พอได้ชิมแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามากี่รอบก็ต้องซื้อตลอด แล้วเปิด pre-order บางรอบเนี่ยลูกค้าไม่สั่งอาหารทะเลด้วยซ้ำนะ สั่งทอฟฟี่เค้กนี่แหละ จริงๆก็ยังมีร้านอื่นๆในบางแสนนะครับที่ขายดีเหมือนกัน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ ติดตาม PokPok ไว้ได้เลย ใครสนใจสั่งอาหารกับ PokPok เนี่ยคอมเมนต์สนใจไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยว PokPok ทักไปนะครับผม